สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ วันนี้ก็ แชร์ประสบการณ์กันนะครับนะครับ การเลี้ยงหนูเนาะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ ให้สำหรับพี่น้องมือใหม่แล้วก็ ผู้พิการด้วยกันด้วยนะครับนะครับ ผมก็อยู่บ้านครับวันๆไม่ได้ทำอะไรนะครับนะครับนั่งรถเข็นนี่ครับนะครับผม นั่งรถเข็นเนี่ยครับนะครับ ก็ทำกายภาพบำบัด ให้ตัวเองไปด้วยนะครับนะครับผม นะครับอันนี้ก็ประดิษฐ์เองคิดค้นเองนะครับสั่งอุปกรณ์มาจาก ในอินเทอร์เน็ตนะครับ จ้างเพื่อนจ้างเด็กมาเชื่อมทำให้นะครับ ก็ ทำไว้อ่า กายภาพบำบัดให้ตัวเองที่บ้านนะครับผมนะครับ เส้นจะได้ไม่ยึดอะไรครับนะผมเนาะให้เลือดอ่ามันหมุนเวียนได้ดีนะครับนะครับนะครับ ก็นะครับผมก็เป็นผู้พิการนะครับนะครับอยู่แต่บ้านอยู่แต่เตียงนะครับ วันนั้นไม่ได้ไปไหนครับนะครับ ก็ สามารถที่จะเลี้ยงหนู อ่าขายเป็นอาชีพเสริมได้นะครับนะครับผม นะครับผมก็ ทำเอง ลงมือทำเองทุกอย่างไม่ได้นะครับ ผมก็มีแม่ช่วยทำนะครับ เวลาจับหนูก็ให้หลานมาช่วยจับนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ให้ให้คนมาช่วยให้อาหารให้นะครับผมช่วยอัดอาหารให้นะครับ จ้างลุงข้างบ้านมาช่วยงานทำนะครับนะ แล้วก็มีรายได้ไปช่วยเหลือครอบครัวนะครับนะผม ก็ผมก็เลี้ยงนะครับ ก็ประมาณจะสองปีแล้วนะครับสองปีแล้วนะครับ ก็ ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับนะผม ผมไม่เคยไปศึกษาดูงานที่ไหนนะครับนะผม ก็ ดูในยูทูบยูทูบนี่แหละครับนะครับ แล้วก็เอามาทดลองเลี้ยงนะครับ อ่า ทดลองเลี้ยงก็ พยายามพัฒนา อ่าวิธีการเลี้ยงให้มัน ง่ายกับตัวของผมเองที่พิการ ไม่ว่าจะ ให้มันสะดวกสบายครับเนาะแล้วก็เน้นให้มันประหยัดพื้นที่ นะครับพื้นที่การเลี้ยงนะครับ แล้วก็ประหยัดอ่าด้านค่าอาหารนะครับ ประหยัดพื้นที่ประหยัดค่าอาหารประหยัดพลังงานนะครับผม นะครับ ประหยัดพลังงาน ก็ จะได้ไม่ต้อง อ่า เสียต้นทุนเรื่องเรื่องเรื่องการเลี้ยงให้มากนะครับนะผม นะครับผมก็ รายได้หลักพัน จนถึงหลักหมื่นอยู่นะครับแต่ละเดือนนะครับ นะครับ เพราะว่ามันไม่มีหนูขายนะครับ <laughs> พี่น้องทาง ลูกค้าติดต่อมาเยอะนะครับทางอีสานทางอะไรนะครับนะครับ คนก็ สอบถามมา เอ้าคนเชียงรายทำไมพูดอีสานได้ ก็ แถวบ้านผมนี่คนอีสานนี่ ซอยผมนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคนอีสานแต่กำเนิดนะครับ หน้าตาอาจจะอินเตอร์หน่อยนะครับนะฮะเพราะว่าลูกครึ่งนะครับนะครับ ก็คือลูกครึ่งครับนะครับพ่อเป็นแขกนะครับ แม่เป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs> นะครับผม นะครับ ความขำกันแล้วก็ปู่ย่าตาทวดเขาก็อพยพมาตั้งแต่กาฬสินธุ์นะครับนะครับผม นะครับ ตั้งแต่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับยายเล่าให้ฟังครับ นะครับ ก็มาตั้งรกรากที่เชียงรายนะครับนะครับภาคเหนือนี่คนอีสานก็เยอะนะครับนะครับ ผมพูดได้ทุกภาษานะครับนะครับผม ไทยกลางนะครับ อีสาน ใต้พูดได้หมดนะครับนะครับผมคลุกคลีอยู่กับคนทุกพื้นที่นะครับผมนะครับ นะครับผมสามารถคุยได้หมดนะครับ พูดแต่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับนะครับภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเป็นบ้านะครับพี่บ้านะครับ <laughs> พี่บ้าเลี้ยงหนูนะครับ ผมก็นินิสัยผมก็ สนุกเฮฮานะครับผมนะครับ สนุกเฮฮาชอบสร้างความหัวเราะให้คนอื่นนะครับผมนะครับ นะครับเมื่อก่อนก็เป็นผู้ป่วยก็เป็นโรคซึมทรงซึมเศร้าสารพัดนะครับไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงนะครับนะครับ นะครับอยู่ตอนนั้นก็อยู่กับยายนะครับนะครับอยู่กับบ้านไม่ทำอะไรนะครับผม นะครับ ก็ตั้งแต่มาเลี้ยงหนูนี่ก็ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะครับนะครับ ได้รู้จักคนมากมายนะครับนะครับผม นะครับ ชีวิตก็เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นนะครับผมนะครับ ไม่ต้องเป็นโรคซึมทรงซึมเศร้าเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมนะครับ นะครับมีคนมาเที่ยวหามาเที่ยวดูฟาร์ม มาดูวิธีการเลี้ยงหนูเยอะนะครับแต่ละวันนะครับ ติดต่อ อ่าทั้งที่มาดูงานที่ฟาร์มแล้วก็ อ่าทั้งที่ อ่าโทรติดต่อไม่ว่าพี่น้องทางอีสานพี่น้อง อ่าจังหวัดต่างๆภาคกลางทุกภาคนะครับที่ติดต่อผมมานะนะครับผมผมก็บอกหมดนะครับที่ฟาร์มนะครับผมไม่มีสูตรอะไรหรอกนะครับ ผมทำมันไหนดีแล้วผมก็แนะนำหมดนะครับนะผมนะครับ อะไรผมทำดีเอออันนี้มันผมทำแล้วโอเคนะอย่างเงี้ยผมก็แนะนำไปอะไรที่ผมลองเคยทำแล้วมันเออมันไม่ดีมัน ไม่ แบบนี้ไม่ work นะผมก็แนะนำไปนะครับผมนะครับ นะครับชีวิตผู้พิการไม่มีอะไรครับนะครับอยู่แต่รถเข็นนะครับ นั่งกับรถเข็นอย่างเงี้ยครับนะครับผม อยู่บนเตียงอยู่แต่บ้านไม่ได้ค่อยไปไหนนะครับผมเดินทางก็ลำบากนะครับนั่งนานไม่ได้นั่งรถเข็นนานไม่ได้นะครับผม ผมจะนั่งรถเข็นนานไม่ได้ประมาณสักสองสามชั่วโมงนี่ผมต้องขึ้นเตียงนะครับ ต้องขึ้นเตียงแล้วก็คอยพลิกตัวทุกทุกสองชั่วโมงนะครับเพื่อป้องกันแผลกดทับนะครับ วันก่อนที่ผมนอนนอนนอน ตอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล มันพลิกซ้ายพลิกขวาไม่ได้นะเพราะว่าสายยางมันต้องเจาะปอดสองข้างนะครับพลิกไปไหนไม่ได้ ก็ทำให้อ่าเกิดเป็น เรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นแผลกดทับนะครับนะครับบริเวณก้นกบนะครับ รูขนาดนี้นะครับนะไอ้รูกว้างขนาดนี้ ลึกขนาดนี้นะครับลึกขนาดนี้ประมาณนี้นะครับนะครับ ลึกมากเลยนะครับ ที่แรกรอคิวผ่าตัดสามเดือนนะครับ ก็ได้อ่าพี่ยงที่ตึกฟื้นฟู สภาพผู้พิการที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทีมงานแพทย์ทีมอะไรช่วยรักษาให้นะครับ กินไข่ไม่ต่ำกว่าวันละสองสามฟองนะครับนะผมนะ เนื้อมันก็ปิดแล้วก็ใส่ยาแล้วต้องคว้านคว้านแผลให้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 มันเนื้อมันเกิดใหม่เซลล์ใหม่เกิดขึ้นนะครับนะครับ จน ภายในเดือนครึ่งถึงสองเดือนนี่ก็ แผลปิดเองนะครับนะผมนะครับก็ดีมากเลยนะครับ นะครับไม่ต้องผ่าตัดนะครับผ่าตัดก็มีเสี่ยงที่ว่าจะแผลปิดเองได้หรือว่าติดเชื้ออะไรเงี้ยครับนะผมเป็นทุกอย่างครับ ทุกอย่างเลย นะครับทั้งติดเชื้อดื้อยานะครับชนิดธรรมดาชนิดรุนแรงนะครับนะครับเป็นทุกอย่างนะครับติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะนะครับโรคเครียดโรคซึมเศร้า ต่างๆนะครับ โอ้ร่างกายอ่อนแอครับก่อนยกดัมเบลหนักแค่ครึ่งกิโลก็ไม่ขึ้นนะครับแขนนี่ยกไม่ไม่มีกำลังนะครับเมื่อก่อนนะ ท้อแท้หมดหวังหมดนะครับเมื่อก่อนนะ ท้อแท้หมดหวังหมดนะครับ จำได้ว่ากายภาพบำบัดวันแรกนะครับ ขึ้นเตียงไฟฟ้านะครับจากที่นอนติดเตียงมา หกประมาณห้าหกเดือนนะครับแล้วมากายภาพบำบัดครั้งแรกนะครับ เขาปรับเตียงให้ตั้งขึ้นอ่าไม่ถึงเก้าสิบองศาประมาณเจ็ดสิบองศานะครับเป็นลมครับ <laughs> เป็นลมนะครับนะผมเป็นลมนะครับเพราะเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่ทันนะครับเพราะเลือดไหลลงขานะครับเพราะว่าตั้งขึ้นเนาะปกติเรานอนนะครับอันนี้ตั้งขึ้นเป็นลมครับนะครับ ท้อแท้หมดหวังในชีวิตมากเพราะว่า เป็นเหมือนว่าเราเป็นต้องมาเป็นภาระ ให้กับครอบครัวนะครับ ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ เวลานอนพลิกตัวเองยังไม่ได้นะครับ เวลาตอนที่ผมอยู่ที่ตึกฟื้นฟูนี่ ผมเวลาแม่ไม่อยู่ผมต้องมาอยู่คนเดียวนะครับนะครับไม่มีคนดูแลนะครับผมนะครับ แรกๆก็มีนะครับแต่พอเราก่อนก็มีคู่นะครับนะครับมีครอบครัวนะครับแต่พอเขาเห็นว่าเรา อ่าเป็นภาระให้เขาเขาก็ อ่าพบเจอทางที่ดีกว่าเขาก็ต้องเลือกทางที่ดีกว่านะครับไม่มีใครหรอกครับนะครับที่อยากจะมาเป็นภาระแล้วก็มา คอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้คนพิการนะครับนะไม่มีหรอกครับ นะครับนอกจากคนที่จะรักกันจริงๆนะครับคู่แท้กันจริงๆนะครับนะผม ส่วนมากผู้พิการนี่ที่ตึกฟื้นฟูผมนี่ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบนี่ โดนเมียทิ้งหมดนะครับ <laughs> โดนทิ้งหมดครับนะครับที่แรกผมก็ไม่เชื่อหรอกที่ที่เขาพิการก่อนเขาแนะนำนะครับ เขาแนะนำว่า ระวังนะ แฟนหน้าตาดีเนี่ย กลับไปอยู่บ้านเนี่ย ไม่เกินสามเดือนอะ ทิ้งโดนทิ้งแน่นอน เรียกว่าคงคงคง ก็คงไม่จริงมั้งคนก็อยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ย ไปมามันเป็นเป็นเหมือนที่พี่เขาพูดจริงๆนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับนะครับ ชีวิตเรา เราก็สู้ต่อไปนะครับนะครับถึงว่าจะไม่มีใครมาอยู่เคียงข้างเราก็จะมีครอบครัวเนาะที่คอยช่วยเหลือเรานะครับไม่เคยทอดทิ้งเรานะครับคนในครอบครัวนี่ นะญาติพี่น้องนี่ไม่เคยทอดทิ้งเรานะครับเขามีแต่จะให้กำลังใจเรานะครับ เราก็พยายามสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะครับนะครับ ถึงไม่มีคู่ไม่มีอะไรก็ช่างมันครับอยู่กับลูกกับหลานไปนะครับผม นะครับ ครึ่งชีวิตหนึ่งผมนี่ โลดโผนมาเยอะละนะครับผมนะครับผม อีกครึ่งชีวิตหนึ่งกลับมาอยู่บ้านกับ แม่กับ หลานหลานนะครับกับยายนี่ก็ ดีไปอย่างครับนะมีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนผมกลับบ้านมานี่ อยู่บ้านไม่ถึงชั่วโมงนะครับนะครับไปกินเหล้าไปกินยากับเพื่อน อยู่เที่ยวตะพงตะผับตะวันตะวันตะวันแดงนะครับนะผมนะ นะครับเมื่อก่อนผมใช้ชีวิตอย่างนั้นนะครับนะผม อยู่แต่เหล้า อยู่กับอ่าตะผับตะบาร์อยู่กับผู้หญิงอะไรเยอะแยะนะครับผมนะครับ นะครับก็กลับมาอยู่บ้านก็ ดีไปอย่างครับนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่น้องผู้พิการด้วยกันนะครับผมนะครับ ชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นต่อไปนะครับผมนะครับผม รวมทั้งพี่น้อง มือใหม่ทุกท่านนะครับนะครับคนปกติปกติทุกท่านนะครับผมนะ นะครับ ทุกอย่างอ่า มันสามารถ เป็นไปได้ถ้าเราตั้งใจทำนะครับผมนะครับ เมื่อก่อนผมก็คิดเหมือนกันนะครับว่าจะเลี้ยงหนู แล้วมันจะขายได้ไหม จะไปขายที่ไหนไปขายให้ใคร ครอบครัวผมไม่ไม่สนับสนุนนะครับแม่นี่ไม่สนับสนุนเลย ยายอะไรไม่สนับสนุนเลยเมื่อก่อนนะ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ว่าผมต้องทำให้ได้นะครับ ต้องมีคนมาซื้อหนูจากผม แต่ทุกวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมไม่พอไม่มีหนูพอที่จะขายนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นหนูเนื้อนะครับผมนะครับผม ผมไม่ผลิตไม่ทันนะครับถ้าไม่มีทีมงานคอยช่วยเหลือผมนี่ผมยังไงผมก็ผลิตไม่ทันนะครับ ต่อเดือนหลายร้อยตัวนี่ต่อเดือนนี่ไม่ไหวไม่ทัน นะครับ เลี้ยงหนูได้นะครับ ยังไงมันก็ขายได้ครับถ้ายึดตลาดหนูเนื้อเป็นหลักนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมนะครับ ติดขัดปัญหาไหนเรื่องการเลี้ยงหนูเรื่องการตลาดเรื่องการแปรรูปปรึกษาได้ฟรีครับ ผมยินดีแชร์ประสบการณ์ให้ฟรีนะครับผมนะ ไม่คิดตังค์สักบาทนะครับ <laughs> มาเยี่ยมเยียนที่ฟาร์มกันได้นะครับนะผมนะไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบที่นี้สวัสดีครับ